อ่าแต่มาถั่วยาวแท้นี่
ได้ใส่
จะไปตำตะแดงบ่ อืม
มาแจ้งแล้วไม่อยากดิ
ดีแล้วนี่ ซื้อถั่วก่อนบาทนี่ซื้อถั่วกับแตงก่อน
อันนี้มันเอาหายได้
อืม ฮะ
เอาหายได้
อ่ะให้เบิดนี่
บ่เอาบ่เอา
เอาข่อยสิซื้อหมักถั่วกับหมักแตงเจ้านี่เอา
บ่ ไม่ใหญ่พวก บ่มีเงินทอนบ่มีเงินทอน
จักไว้นี่จักไว้นะมึงดูจักไว้นี่นะมึงดูค่ะ
บ่มีเงินทอน
เอาฉันจะมีเงินทอนก็หามาได้เนาะ
หาแสน
และข่อยสิซื้อหมักถั่วกับหมักแตงเจ้าเด้อ
บ่ อ่ะเอาบุญ
ฮะ
มันหลายพวก
เอาเจ้าว่าได้แต่ใช่ไหมบุญเชียวให้เจ้าว่าเอง กราบสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เปิดสุสุสุคนกะยินดีต้อนรับส่องสบุญบ้านนาอีกแล้วพ่อพี่น้องเอ้ยโดยกะมาพบมาพ่อในมื้อนี้เนาะทางสบุญ กะสิเข้าไป เรื่องเพื่อนน้องสมโอพ่อพี่น้องเอ้ย เข้ามามื้อนี้กะ กะ มาเยี่ยมมายามทั้งน้องเพื่อนเนาะเรื่องที่ เอฟ ซี ถามมาว่าสมือใดสบุญสิให้สร้างมาดำเนินการ ตอนนี้งบน้ำสบุนยังบ่พอพ่อพี่น้องเอ้ยยังบ่พอค่าสร้างกะยังบ่ ยังบ่ให้สร้างเพิ่นมาเฮ็ดเนาะโดยเพราะว่า ทางเฮาตอนนี้คือแจ้งพี่แจ้งน้องอะไรมีอยู่จำนวน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเนาะยังบ่พอค่าสร้างเพิ่นกะเลยยังบ่ได้ให้สร้างเพิ่นมาดำเนินการ ถ้าสร้างเพิ่น หรือว่าทางงบพอมือใดทางสบุนก็สิให้สร้างมาเฮ็ดในมื้อนั้นแหละแต่ว่าตอนนี้ยังบ่พอเนาะโดยแต่ว่าเฮาก็ได้เข้ามา ถามมังกรเพื่อมีทางทีมงานของเฮาหรือว่ามีทางช่องทาง YouTube หลายๆคนเข้ามาแจ้งเพิ่นมีค่างบ เพิ่มเติมเนาะหรือว่าค่าสร้างอะไรเพิ่นพี่น้องให้เพิ่มเติมมาทางเฮาก็สิได้ดำเนินการเนาะถ้าว่ายังบ่มีก็ ก็ยังคือเก่าเพิ่นพี่น้องเอ้ยก็ยังสิได้เกี่ยวคือเก่าเนาะ โดยไปเข้าไปเบิ่งน้ำกันก่อนเพิ่นพี่น้องเอ้ย ว่าจังไดเนาะ นี่ก็คือเพิ่นเอาดินมาใส่ โอ้ทางเด็กๆเอาบล็อกมากั้นนะยันทราย ไหลออกดีๆเนาะ ถือว่าคักพ่อพี่น้องเอ้ย พากันนั่งเยี่ยงกันสะดุสะร้อยแท้นี่ ขึ้นไล่บ่ คือมินได้เหรอ ฮะแม่บุญขึ้นไล่อยู่บ่นี่ อ่า
ได้อีดอก
หืม
ได้
อืม สบายดีป้าลุงก่อน
สบายดี
เลย โอ้โห หลอดเหี่ยวไปกินนี่
ขึ้นรถ
ไปบ่ฮะ
ได้
เข่งรุดลงหนีบ่ บ่กล้าบ่กล้า เอาหน่อยคือสิรุดดิได้
บรู้
มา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 เจ้าพี่เอ้ยเฮ้ยเออ อ้ากระบลมแห้งแท้เลยนี่
ลองลบออก
อืม แม่ย่าได้เห็นย่าน่ะ ตากสิ้นบ่ โอ้ตัว ตากสิ้นแห้ง
ว่านี่เห็ดบ่ได้เป็นไข่ หนาวเธอกินไข่เจ็บหอนเอวบัด
อืม โอ้ชื่อเฮงมาได้สิ้นนี่ไม่ตู้
คือว่านนี่บ่
ขบุญเอามาให้
แม่นวลเอามาว่านบ่
วันนี้ แม่นวลเอามาให้แต่ว่าชื่อนี้
แม่นวลแล้วก็พ่อบุญ
โอ้มีพ่อบุญแม่นวล
โดย
โอ้เพิ่นเอามาฝากบ่
โดย
เรแซนน้ำก้อนไว้ค่ะเช็ดมานี่
โดย โดย
อื
จะเห็ดอยู่ว่านนี่ครับ
ม โอ้ย
บ่ไหว
โอ้โอ้ย
<laughs> นางบ่ไหวแล้วว่ะเจ็บเอวนำผูกปะนี่หนาว
ช่วงนี้ไผเป็นไข่กับปวดกระตุนกระโตได้ช่วงนี้
ปวดเลยลูกก็ยังคันซี่โครง
อ่า
ลูกจะบอลนะ
โดย
คันซี่โครงก่อนบาทหนึ่งบาทสองถึงโย เออ
ทางหันจะได้บ่บรุษบ่ลมแหงครับ
เอาเอาไปเลยไปเลยขับใหม่
โอ้เนาะ
อัน
ว่าสิสบายดีไปตู้เยี่ยมไปตู้ป้าเอื้อนชิ้นลงมาถึกขี้ดินฮะฮะ โอ้ยจะได้กินอยู่บ่ตู้เอ้ยให้น้องหลอดจับให้ตู้ได้ละ
โอ้ โอ้ไปกินแล้วโอ้ก็บ่ร้อนเนาะ
ตู้ จักแม่โอ้จักน้องหลอดแล้วสิบ่ได้กินยังยากคือกันนะเนาะโอ้เนาะ อืม
หายังน้อมาขำสิ
บ่มีหม่องหม่องอื่นหม่องหม่องตากหม่องใหม่บ่
แล้วรถแม่ จับอยู่
มื้ออื่น หมด วันนั้นจะเห็ดได้ได้
อันนี้ออกมาไหมเนาะ
จะเห็ดได้ได้นอกมือน่ะ การนี่เล่นจะเป็นหลัก เป็นไร
ถึงบ่
แต่ก็นี่ มานี้
เออ แหลมเลย แม่นยันแต่หัวหน้าผู้สูงๆได้อย่างต่ำเนาะ <laughs>
ตากใกล้ๆเนี่ยก็บะเนี่ยก็เพิ่น
อืมมองแค่นั่งนะ ตรวจไปนะ
หมอจริงๆแต่ว่าเบิดแล้ว
หมอหมดของกินเลย
หืม
เบิดแล้ว
หมอครัวของกินแล้วก็ป้าไอ้หันได้บัด
อืมหมกของกินแต่บ่แล้ว
โดย
โล
สิสิ
จักโลนี่ตากนี่
มันวันสิสิสิโล
สองโลสามสอง
สอง สอง
สองโล
แล้วก็กินแน่ปิ้งแน่
อืมแต่เดือแล้วก็เฮ็ดแห้งไว้
ขัวแน่ โดยแล้วก็ยังของประบุญอะไรโลหนึ่งบ่
อ๋อ อืมอืมดีแล้วเนาะ
โดย
ไปจ้ะป้าไปอยู่แถวห้องหัวนั่งป้าแดดร้อน อยู่หลังบ้านก็ได้มันยังเย็นป้า อ๋อ หันกินข้าวกินน้ำกับหยังมื้อนี่ ขัวสิ้นหมูบ่
โดย ตัวกินหมูสมัครแตง
อืม ขัวสิ้นหมูใส่หมักแตงโห สุดยอดแล้วสันเนาะ โอ้
น้องยังทันกินน้องยังทันอยาก
บ่อยาก อืมอย่าตุ้ยบ่ แล้วบ่อยาก นี่ก็ห่มใบจับเจือเนาะยันเปียกค่ะมันเปียกมันก็มันสิอืดบานประตู
มันมันถึกน้ำแล้วมันด่างเลย
บ่
โดย
เออนั่นแหละเบิ่งเอานางไอ้เวลาฝนตกยันว่าผ่าเฮามันเปิดขึ้น
โดย
เพราะว่า เราต้องซื้อมาไว้ถ้ามีผู้ใหญ่เพิ่นให้ซื้อมาไว้ก็ต้องได้ซื้อมาไว้
โดย
ตอนเพิ่นให้ซื้อเนาะถ้าว่า เฮาฮู้ว่างบเฮาพอส่ำใดส่ำใดยังว่าเฮาซื้อตอนที่ว่าสร้างเพิ่นเฮ็ดแล้วจึงซื้อมา แต่นี่เพิ่นเฮาบ่ฮู้ว่างบเฮาสิมีอีหยังต้องได้ซื้อมาโฮมไว้
โดย โดย
อืม โอ้เป็นได้นางหมักทั่วของแตง
หญ้าเด็ดแล้วแต่เช้านี้เด็ด หัวใส่ชิ้นหมู
อืม เด็ดยังเด็ดหมักแตงเด็ดหมักทั่ว
หมักแตงกับหมักถั่ว
แตงกับหมักถั่ว อ๋อปะไปเบิ่งเลยปะไปเลาะเบิ่งปะ
ไปเบิ่งกับบักตัวหายอยู่
มึงกับหมักถั่วหายแล้ว
ถั่วหายแล้ว พี่ตำกินนะเนาะ อ่าแต่หมักถั่วยาวแท้นี่
ได้ใส่อยู่
เสียไว้ตำตอนแรงบ่ อืม
มาแจ้งไว้แล้วไม่อยากดิ
ดีแล้วนี่ แตงยังนางแตงกลัวบ่ ใช่หมากวันนั้นนะ
ไม่อยากดิ
เด็ดไปแล้ว
หมามันจะพูดไม่อยากมาเซไว้
อืม อืมอืม โอ้ เป็นได้ของบวบเฮาก็บ่มีหมากเนาะมีแต่หมากอย่างเดียวพุ่นต้นมีแล้วบ่
นี่แล้ว มันเป็นมันจะเลิกกิน
โอ้บวบนี่หั่นเวลาเฮาแกงกันหวานหวานนะบวบสั่นนี่
โดย
แกงใส่ปลาใส่หยังนี่ มันแบบมันบ่หลายเนาะนางบ่พอสิได้ไปขายเนาะ
โดย
โอ้นี่อยู่ในพุ่นบ่เห็น
เป็นลายอยู่ได้
ฮะ
เป็นลายอยู่ได้บวบยาวได้จนฮะยาวอยู่จน
โอ้ แต่ของบวบมึงบวบยาวของบวบปุ่มนี่ของบวบปุ่มสิแกงหวานกว่า
โดยใหญ่ตัวนี้
หอมกว่าอีก ฮะ
ใหญ่ตัวนี้
ใหญ่
อุ้ย
คัก หมากเดียวพอดีพ่อแกงเลยเนาะ
โดย
อืม คักคักแล้วเครื่องปลูกเครื่องพัง หัวสิไข่ไม่ตู้ให้มานั่งเอาอันตอนนั้นใส่พอดีใช้ต้มพอดีอาทิตย์หนึง
โดย
สั้นน้ำมาได้ สั้นเอาหมกบวบตอนนั้นเนาะ <laughs> มันสิร่อนเลยค่ะ
ขึ้นนี่ต้นสิ บ่ได้แล้ว
เออ ตอนตอนเต้นอยู่เนาะ
โดย
อืม เป็น
ข้างในเจ้า
อ่าเป็นไอเลยคนเป็นไข่ลายเลยช่วงนี้นะ
เอาไปเจ็บคอจะหันใจ
อืม โอ้นี่ว่าเป็นปิดไว้นะ
สิหันใจก็หันบ่ได้
โดย
เดี๋ยวไว้ตำ
โดย
อ๋อ
ยำเบิ่งดู ยำเบิ่งดู
แต่หวานแท้นี่หมากนี่
ยำเบิ่งดู
เนาะ เด็ดปึงก่อน ยำเบิงไม่ได้ยำเบิงละล่าได้ยำกินเด้อ <laughs> คือเค็มเค็ม หืม ใส่ใส่เกลือบ่
เห็นได้เข้มมาดิหลอด
เค็มบ่มี
นะ เค็มขี้มือบ่ อืม
หมกแป้ง
มักแตงที่อันเกลืออันนี้บ่ทำนะ
โดย
มันก็เป็นใหญ่ไว้ฮะคือแม่บุญเข้ามาเลยๆคือบุญเห็นมันนะ
มันมันลิในใบ
อืม อันแล้ววันนี้เฮาบ่ได้ชื่อพวกนี้
โดย
อืม ฮะ หวานหวาน นี่ของพ่อสร้างว่านาง
โดย
เพิ่นยังบ่ได้เอาเมื่อบ่
บ่
ดอกอะไรคะดอกของเพิ่นบ่
โดยกันว่าป้าเมียนี่แหละกันว่า
เพื่อเพื่อมีงบต่อบ่
โดย
อืม
เพิ่นว่าน้องไผก็ว่าแม่บุญมี พันบาทเพิ่นว่าไม่ค่อน
ฮะ
แม่บุญมีพันบาท
ไผ
หมื่นบาทสิบพันว่าสิเพิ่นเตงว่า
ไผไผว่ามือพันบาทนะ
เด้ เด้ แม่บุญมีเอาแม่แม่นวลมีห้าพันแม่แม่บุญนั่นพันหนึ่ง <laughs> คอนนี่วะ
บ่จะบ่ว่าไผลัง
เพิ่นว่าสิคลิปไปบ่ล่ะ
อืม
โตบ่ฮู้ก็เว้าถามก่อนเว้ว่าว่านี่พอบุญถามเพิ่นแล่นมาถาม หญ้าก่อนบัด
อืม จะไปขายบ่อยนะ
บ่แล้วขายแม่บุญนี่แหละ
ขายบุญขายเท่าไหร่นี่
เออ
ขายเท่าไหร่นี่
ไรก็ขายแล้วเนาะ
เท่าไหร่ก็ขาย เออทำไปขายเฮานำเครือเอายาตู้เอ้ยมะเขือพอเตียง
บ่เอาบ่
พอเตียงเพิ่นเอามาแต่ปากเช
โอ้
ยังหลายอยู่มะเขือเฮากินบ่ทันอยู่
เออ เอาสัญญาจ้ะ
โดย
บ่เอาบ่บ่เอาลีบ่
เอาหมักหนึ่งไหมเอาแม่นใช่ปะ
หืมบ่มะเขือยังเต็มธงอยู่เด้
มากลัวดิ
มักทั่วก็ไปตามซาชุมเจ้านะ
บ่เอาใหม่ก็ได้ก็สิใส่ใส่มาหาทงยางก่อนเด้อ
ว้าบาดนี้
นี่นะผ่าน
โอ้เอาเอาเอารถมะเขือนะทำไปไม่ไม่ตู้ต้มเนียน
เอาเอาลูก
เอาด้วย
นี่อยู่
อืม โอ้แม่บุญได้ของฝากมานี่
โดย
บ่ได้นะปิดไปถ่าเลยเห็นเนาะ
โดยใครในแม่บุญมา
หืม
ใครในแม่บุญมา
แต่ข่อยว่าได้มีอย่างฝากเจ้าได้มานี่
โดยก็บ่เป็นหยัง
อืมก็บ่เป็นหยัง
เท่บ่
โดย
เออ ขายอยู่สันทางลูกๆว่าบ่มีหยังมีแต่ตัวกับหัวใจได้ใช่บ่นี่
โดย
<laughs> ไผมาหามันนี่ครับ
บ่มี
มีนวล
มีแม่นวล
แม่นวล
โดย
โอ้เราเมื่อน่ะบ่
มาแล้ว ผัวแล้วเป็นไข้
อ๋อ เขาเป็นไข้
โดย
คนเป็นไข้หลายหลายได้ตอนนี้ชุมเจ้าไปโรงเรียนกะอย่าไปกินแนวหวานเด้อ
โดยในโรงเรียนก็เป็นไข้แหละ
อืมในโรงเรียนน้องพิงไปโรงเรียนสี่มื้อน้องพิงก็เป็นไข้ น้องน้ำพิงก็เป็นไข้โอ้ยไว้ จักชีบืนจักชีโรงเรียนได้หรือบ่
บอกว่า บอกว่าจะมาใกล้แล้วก็สิติดว่ะคือมื้อเช้ามามื้อหนึ่งมื้อเช้ามาหอยนี่
อืม คนเป็นไข้หลายตัวเอ้ยขนาดนั้นบ่ทงมีกับเมื่อนี่กินยาคุมื้อ
ตัวกินยาซอง
ชุมเจ้ายังมีตำอยู่บ่เอาให้เอาเบิดแท้มักแตงได้ซะไว้อีกไว้ได้มักแตงกะ
บ่ยังอยู่
อืม โถ
ฝากแม่บุญผมมีน้ำฝาก
อ๋อโดย อ่าขอบมุกขอบใจหลายป่ะอยู่ไปเตียงบ่ได้หลักหล่ะป่ะอยู่เตียงคนป่ะ เพราะว่าเจ้ามีฝากเขาแม่บุญบ่มีแนวฝากได้มื้อนี้วะ
นี่ก็ไม่น่าฝาก
<laughs> มีแต่ตัวก็หัวใจได้มื้อนี้ อืม อ่ะเนาะ กระเป๋าคือบ่ไว้พี่นางบ่ยันผลผลผ้าเปียกบ่ กระเป๋า เสื้ออันเกือบจะบ่นั่นน่ะ อืม เกียงสะ
มันโมหัวอะไร
ฮะ
โมหัว
บ่ได้หัวบ่
ดู
อ๋อ คำหัวบอกพอสร้างเด้อ
เอาสางใส่ได้
พอสร้างใช้ได้ พอสร้างใช้ได้เออได้ต้องโดน อ่าเราถีกมาเชียงอยู่พี่นี่ มาเก็บไว้พี่เนาะที่ไล่บ่เราถีบเนี่ยค่ะ
พอได้
อ๋อลมแท้นี่
ตัวบีอันบีกองเนาะรวมความน้อยสุดมานี้
อืมอืมอืม
โอ้แม่บุญเจ็บ
อืม
แม่บุญไปอยู่กับญาติแดด
ย่านยัง
ญาติแดด
ย่านแดด
ญาติแม่บุญแดด
โอ้เป็นยังดอกพี่ชุมเจ้ามานั่งพี่นั่งเอียงพี่เออ มันจังลมจังบกเข่าแห้ง พี่เอาไว้เตียงให้ได้ละหิวจะแบบเมื่อย เนาะเป็นอะไรเรื่องการเฮียน เจ้าเฮียน มาจากอาทิตย์นะอาทิตย์หนึ่งบ่ อาทิตย์หนึ่งหรือสองอาทิตย์
ยังบ่ทันฮอดอาทิตย์
ยังบ่ฮอดอาทิตย์บ่
โดย
เพราะว่าเพิ่นตอนเพิ่นเปิดเทอมนี่ช่วงอันน่ะวันจันทร์วันอังคารเนาะ
โดย
ก็ยังบ่ฮอดอาทิตย์เพราะว่า ยังบ่ได้เปิดเต็มอาทิตย์แม่นบ่
โดย
อืม ไปเรื่องการเรียนได้เสียค่าดอกค่าเทอมเพิ่นเอาเบิดเบิดเอาบ่หา
ยังยังสองแสน
ยังเหลือสองแสน
โดย
สมโบได้เสียแล้ว
ยัง
เอ้า
ยังเบิดเลย
คือว่ายังเหลือสองแสนค่ะผู้ละแสนบ่
ผู้ละสองแสนคนหนึ่ง
ก็ยังเหลือสี่แสนน่ะวะ
โดย
<laughs> อ่าเฮ็ดจังได๋ซั่นบัดนี้สิมีเงินไปเสียให้เพิ่นนี่ล่ะ
ยังบ่ฮู้เพิ่นว่า เฮิงบ่ได้เด้อเพิ่นว่า
เพิ่งบ่ได้
โดย
ถ้าถ้าบ่มีจ่ายนี่เพิ่นสิให้ออกจากโรงเรียนบ่
โดย
เพิ่นบ่ให้ออกดอกครูเพิ่นใจดีอยู่
เพิ่นยังประกาศ ว่าให้เอาเงินมา
อืมอืม
เอาเงินมาให้ว่า
อืม อ่ะ ไปโรงเรียนมานี่เพิ่นสอนแบบไรสอนห้องเพลงสอนเต้นหรือว่าสอนเฮ็ดหยังแต่ละมื้อล่ะ
มื้อวันจันทร์สิมานี่แหละเพิ่นว่าสิสอนพาเต้น
สอนพาเต้น
โดยขน้อยบ่ได้เต้นผู้ชายบ่ได้เต้น
น้องหลอด ผู้ชายได้เฮ็ดแบบใดผู้ชายนั่งตบมือบ่
นั่งเบิ่งนั่งเบิ่ง
เออนั่งตบมือแบบใดเจ้าเอ๊ะเอ๊บตีบ่ สมบูรณ์เลยซะนะ
ขน้อยได้ร้องเพลงนายบอกนายบอกคำวันจันทร์น่ะสิสอนร้องเพลง
อ๋อเจ้าห้องพอได้อยู่บ่เพลงนะ
ได้อยู่คำนายสอนนะขน้อยก็
มันเจ้านั่งอยู่พุ่นไปละไปมันลมมันแห้งเอาไว้ไว้ไว้หน้าหมักถั่วเอาไปนั่งอยู่ในปลาลม เอาไว้แม่บุญบ่มีอันใดนั่น อ่ะเนาะ เอาลมไปทั้งมาแหงจึกแทะมานี่
โดย
เสียงอะไรป้าลุงได้พังเสียงนี่โกโกกเลย <laughs> เจ้าห้องเพลงเป็นบ่เจ้าน่ะ
เป็น
เพลงหยัง
เรื่องโรงเรียน
เพลงโรงเรียน
โดย
ห้องไม่ได้เพลงโรงเรียนโรงเรียนโรงเรียนสิ
โดย
แบบไรว่าห้องให้แม่บุญฟังหน่อยกว่า
โรงเรียนโรงเรียนโรงเรียนเป็นบ่อนเรียนของเฮาทุกคน เฮาฮักโรงเรียนเหลือล้นเฮาฮักโรงเรียนเหลือล้นเฮาทุกคนต้องมาโรงเรียนเฮาทุกคนต้องมาโรงเรียน
โอ้ แบบนี้บ่แม่บุญใหญ่สิได้ยังบ่ห้องบ่ได้เป็นได้
โดย
<laughs> นั่งรอดได้ใช่ละ
บ่เป็น
คือไอ้เพลงเอ้ยห้องนี่เป็นบ่
บ่
เอาเพิ่นบ่ได้สอนบ่โรงเรียนนะ
บ่
เออเวลาเฮาสิเลิกเรียนนี่เพิ่นบอกอะไร สบายดีบ่
โดย
อืมสบายดี
สบายสบายดีแต่ตอนเช้าและตอนแลง
ตอนแรกบ่ได้สบายดี
บ่มีแต่ว่า ข้าน้อยขอลาเมือ
โอ้ ตอนแรกนี่มีแต่ว่าข้าน้อยขอลาเมื่อก่อนมื้ออื่นเช้าข้าน้อยสิล้างหน้ามาใหม่
โดย ขอบ
<laughs>
ขอบใจนายครูบัดนี้
เอ่อว่าไปได้ว่าไปได้ว่าชวนแม่บุญเนาะนึกว่าเบ็ดเนาะว่าไปได้ก็
เฮียนเฮียนนายครูข้าน้อย ขอโตกลับเฮือนก่อนเด้อขอบใจนายครูแบบนี้
อืมกันว่าข้าน้อยขอตัวลาเมื่อก่อนเด้อมื้ออื่นข้าน้อยสิล้างหน้ามาใหม่ <laughs> บ่แม่นเนาะ
โดย
อืมตอนเช้าเฮามาแต่โรงเรียนไผเห็นไผน่ะสบายดีก็เด้อ
โดย
เห็นเอาน้อยด้วยว่าเห็นแม่ย่าสบายดีเพราะว่า ป้าลุงอยู่ฝั่งไทยนี่เพิ่นสิสอนลูกสอนหลานแบบคือน้องพิงก็แม่แม่บุญกำลังสอนอยู่บ่ได้เห็นหน้าแม่บุญออกจากโรงเรียนก็ให้สบายดีก่อน
โดย โดย
เพราะว่าเฮาสิเป็นคนที่ว่าคือว่าเจ้ามาเห็นแม่ล่ะบ่ได้ว่าเห็นไผอยู่ในโรงเรียนมานี่เพิ่นบ่ถ่ายคลิปหยังก็ย่าแต่ว่าสบายดี
โดย
มันสิติดตัวนำเฮาเด้อเด้อหามเด้อนางเด้อ
โดย
อืม
ขน้อยมักเห็นไผละขน้อยสบายดี
เออดีแหละเนาะ
โดย
อ๋อลมเย็นแท้นี่แต่เมื่อตุ่มผ้ากลมหัวแท้เนาะ <laughs> ซุมเจ้าก็ระวังเด้อแบ่งคำเฮียนที่จะไปกินแนวหวานแล้วก็ลงเสื้อแขนยกแขนยาว
โดย โดย แม่แม่บุญ
หึ
นายครูว่าให้หยังก็ ให้ซื้อหยังก็ ลืมแล้ว
ชื่อหยัง
มาติดตาม หึ ปึ้ม
ปุ่มปุ่มเฮียนบ่
ปึ้มอ่านดอก หึบ่แม่นหนึ่งนะ
ยังใส่เราสมโอ
ปึ้มห่อ
<laughs>
เจียหัวปึ้ม
เจียหอปื้มบ่
โดย
โอ้เท่าไรเจียหอปื้มนะ
ก็ยังบ่ฮู้
อืมเจียหอปื้มเนี่ยเพิ่นจะกลายเป็นก้อก้อหนึ่งอยู่ในบ้านแม่บุญน่ะขายก้อหาพันแต่ว่าเอาห่อห่อนั่นก้อหนึ่งมันสิห่อได้สองตับหรือว่าตับหนึ่งแต่ว่าตับของเขาใหญ่
โดย อืมเป็นแบบปึ้มมัน ก็ไม่ก็ปุ่มคณิตศาสตร์
อ๋ออืมอืม อ่ะเนาะเท่าไรอันว่าหมักถั่วกับหมักแตงเจ้านะ
ยังบ่ฮู้
ว่าเจ้าจะขายเท่าไร
แล้วแต่แม่บุญสิเอาให้
โอ้ขายบ่นี่หรือว่าเอาให้
เอาให้
<laughs> แล้วว่าเธอจะไปบุญช่วย เออไม่มีไม่ยากมาฝากฝากอ่ะ
โดย
เออ เอา เอาสัน ซื้อถั่วก่อนบาทนี่ซื้อถั่วกับหมักแตงก่อน
อันมีบุญเอาให้ได้
อืม ฮะ
เอาให้ได้
อ่ะให้เบิดนี่
บ่เอาบ่เอา
เอาข่อยสิซื้อหมักถั่วกับหมักแตงเจ้านี่เอา
บ่ ใบใหญ่โพด บ่มีเงินทอนบ่มีเงินทอน
จักใบนี่จักไว้นะมึงดูจักไว้นี่นะมึงดูค่ะ
บ่มีเงินทอน
เอาทำจะมีเงินทอนก็หามาได้เนาะ
ห้าแสน
และข่อยสิซื้อหมักถั่วกับหมักแตงเจ้าเด้อ
บ่ อ่ะเอาบุญ
ฮะ
มันหลายโพด
เอาเจ้าว่าได้แต่ใช่ไหมบุญเชียวให้เจ้าว่าเอง <laughs> เจ้าบระบุมาเนาะ อืม อืม อ่ะพอโยกเลยลังเด้อ
โดย
โดยเงินจำนวนห้าแสนบ่ให้เจ้าอีดี
ของแม่บิน
ฮะ
ของแม่บินกับพ่อเพชร
บ่ผู้ไม่เด้อล่ะเด้อ
โดย
โดยอ่ะวันนี้มีแต่ชุมเจ้านบเมื่อขึ้นและแม่บุญสิบอกเงินจำนวนห้าแสนนี้
โดย
เป็นเงินของพ่อริชเตอร์ หรือว่าพ่อริชเตอร์เนาะอยู่ทางต่างประเทศเด้อเพิ่นเห็นคลิปนำแม่บุญว่าเจ้ายังบ่ได้ไปเสียค่าเทอม
โดย โดย โดย
และให้แม่ย่าเมื่อวันจันทร์นี่ให้แม่ย่า พาไปเสียค่าเทอมแต่เงินยังเหลืออีกแสนหนึ่งหันไปซื้อปึ้มห่อเด้อ
โดย
โดยพ่อสองคนกับสี่แสนแม่นบ่
โดย
เอออีกแสนหนึ่งหันไปซื้อชุ่มเจ้าขาดแหละเด้อ
โดย
โดยจำได้ว่าพ่อยังก็
พอสิ
พ่อดิสเตอร์
พอดิสเตอร์
อยู่ทางต่างประเทศ
อยู่ทางต่างประเทศ ขอบบุญขอบคุณนำพอดิสเตอร์ที่มาเป็นโฮมโพมใส่ ให้ลูกให้หลานทั้งสี่ขอให้อยู่ดีไม่แห้งสุขภาพแข็งแรง พอดิสเตอร์ใส่ลูกสลามสำได้ก็ขอให้ไลกับคือรอยเท้าพันเท้าเด้อสาธุคือคือมีบุญคือกันถึงเป็นสะพานบุญให้ลูกให้หลาน ก็ขอให้อยู่ดีไม่แห้งสุขภาพแข็งแข็ง มีบุญใส่ลูกสลามสำได้ก็ขอให้ไลกับคือรอยเท้าพันเท้าเด้อสาธุ
โดย
เราเว้าว่าแบบพออันยังก็
พอดิสเตอร์
พอดิสเตอร์ก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงเด้อสุขภาพแข็งแข็ง พอดิสเตอร์ เพิ่นสุลุสลามสำใดก็ขอให้แล้วคือเลยเท่าบรรเทาเด้อสาธุคือไม่บุญคือกันที่มาเป็นหนุ่มโพมใส่ลูกหลานขอให้อยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแข็ง พอดิสเตอร์ แม่บุญขอให้ร่ำให้รวยเด้อสาธุ
อ่าโอเคได้บักหลายเนาะไม่แต่ไปให้ย่าเก็บไว้เดี๋ยวไปเสียค่าเทอมเด้อบ่แม่นว่าไผมาได้สิไปเว้าว่าบ่ได้เสียค่าเทอมบ่ให้เว้าเด้อล่ะเด้อ
แม่บุญเป็นคนหายแล้วแล้วก็แล้วเลย
เออ ถ้าเพิ่นถามมันหนามันในก็เออเสียแล้ว เออบัดนี้แม่บุญสิบอกว่างบค่าสร้างนี่ ตอนนี้หันทางแม่บุญหันมีแต่หนึ่งหมื่นห้าพันบาท
นำผู้บุญเด้
พอบุญเพิ่นมีบ่เพิ่นมีเท่าไรล่ะ
ยังบ่ฮู้เพิ่นยังบ่ทันเฉลย
โอ้แต่พอบุญก็มีอีกเนาะ โอ้โดยอ่ะเอามือลงไผล่ะ โอ้ทั้งพอบุญมันป่าบ่อืมเพิ่น
เขามาหาหมู่วานนี้
เพิ่นว่าเพิ่นมีงบบอกล่ะ โอ้ดีแล้วซะแต่ว่ายังบ่ฮู้เท่าไหร่เนาะ
โดย
อืมบัดนี้หั่นถ้าเพิ่นถามหรือว่าคนอื่นถามมันสิบอกว่าแม่บุญมีพันบาทได้ตกใจ
แม่บุญ
ฮะ
ก็หนึ่งพันบาท
บ่ สิบพัน
สิบพันบาท
หรือว่าบัดนี้หันแม่บุญหันมีอยู่สิบห้าพันบ่บ่ว่าสิบห้าพันบาทเด้อ เอองบค่าสร้างมีอยู่สิบห้าพัน
นำแม่บุญเนาะ
แม่นแต่ว่าคนอื่นถือว่าทางพ่อบุญนี่ยังบ่ฮู้ว่าเพิ่นมีงบเท่าไหร่เพิ่นมีแต่เพิ่นว่าแจ้งบ่ อืมถ้าเพิ่นแจ้งบ่ได้สาเด้อนางเด้อ ถ้าพ่อบุญแจ้งว่ามีเท่าไหร่แม่บุญเบิ่งว่า พ่อเนาะก่อสาบนี่เท่าไหร่ แล้วก็แม่บุญก็สิให้ทางพ่อสร้างมาดำเนินการเลย ถ้าพอถ้าสร้างบ่มาหรือว่านั่นก็ถือว่าเงินนำแม่บุญหันยังบ่พอค่าสร้าง ถ้าบ่พอค่าสร้างนี่ห้อยเพิ่นมาเฮ็ดติดหนี้สามคนชุมเฮาไปหาเงินใส่หนี้เพิ่นได้เนาะ <laughs> อืมไผมาทางกับบัดนี้หันถ้ารวมเซ็ตเบิดเลย ตอนนี้หันยังเหลืออยู่เก้าพันเบ้าสิเด้อหำเด้อ
เก้าพัน
โดย ถ้าไผมาถามว่าเอ้ยส่วนที่เหลือตอนนี้ทั้งพอสร้างเชียนให้นี่ยังเหลืองบเท่าไหรยังเหลืออยู่เก้าพัน นำแม่บุญมีอยู่สิบห้าพันบาทสิเด้อเออเพิ่นจะทางผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นเบิ่งเพิ่นจังฮู้ว่าเงินเฮาบ่พอเท่าไหรและนำแม่บุญมีเท่าไหร เนาะอืม อ่าบัดนี้ ดีใจบ่บัดนี้ได้เสียค่าเทอมเลย อืม อ่ะคือแม่บุญเบ้าได้นางเอ้ยทำเอ้ยเนาะแม่บุญเป็นคนเสียงเบ้าตรงๆดังๆแต่ว่าแม่บุญบ่เคยเครียดสร้างชุมเจ้า
บ่เคยฮะ
กะบางครั้งก็ให้อยู่แม่บุญยอมรับว่าให้บางทีชุมเจ้าเฮ็ดบ่ถูกแม่บุญก็ให้ แต่ว่าให้ก็ให้ย้อนว่าอยากให้ชุมเจ้าดีเด้อ ถ้าแม่บุญบ่แพงแม่บุญสร้างชุมเจ้านี่คือแม่บุญบ่เข้ามาแพงนี่คือบอก ทำสร้างนี่คือบ่มาหา
โดย
<laughs> แม่นบ่แม่บุญเว้านะ เออแต่ว่าเพิ่นสิคิดจังไดคนอื่นคิดจังไดก็อย่าแม่บุญเป็นคนตรงเว้าปกปกปกแต่ว่า ก็ย้อนให้ชุมเจ้าได้ดี
โดย
คือสิ่งที่ว่าเฮาสิเว้ากับคนอื่นก็เฮาคิดก่อนเฮาจังเว้าแล้วนางเด้อ โดยเฮาแบบว่า เออ เฮาสิเว้าหยังก็เบิ่งว่ามันแม่นบ่หรือว่าบ่แม่น เนาะ อืมสิ่งใดที่ว่าอันสมควรเว้าเฮาก็จังเว้า
โดย
บ่ว่าดียับชุ่มไผดีชุ่มเจ้าแน่
โดย
อืมอ่าป่านนี้มีแต่ว่าทางพ่อดิจิเตอร์เพิ่นก็เบิ่งคลิปชุมเจ้าอยู่ตอนนี้เพิ่นก็ดีใจแหละ
โดย
ให้ชุมเจ้า ตั้งมุกตั้งใจทำจะเฮียนเด้อนางเด้อหำเด้อ
โดย
อืมนั่นแหละเบิ่งเอาเฮือนซ่านของเฮาสามสร้างเพิ่นมาเฮ็ดนับเบิ่งอยู่บ่ปูนนี่พ่อจะพากันนอนปูนเชียวจัก ฮะ
สี่สิบสอบ
เอ
ปูนเขียวปูนเขียวสี่สิบปูนแดงหาซาว
อ เด้อโอเคเนาะ ไปซันโอเคแม่บุญสิขอตัวกลับก่อนเด้อหามนางเด้อ
โดย
โดยอ่ะสบายดี
ส
เนาะ
บายทำให้แม่บุญแม่บุญ
โดยนี่มันหวานเด้อเบิ่งแน่หวานนะบ่นี่อ่ามามาระเบิดแม่บุญบะนี่ อ่า
อ่ะจะซื้อไปให้
อืมคุณได้ถือไปให้พ่อต้องมีก็ได้
โดย
อ่าเนาะถือทั่วไปให้พ่อต้องมีอยู่รถพู ไปโอเคสวัสดีล่ะเอ้ยเนาะสำหรับคลิปนี้ทางสบุญก็ได้เอาเงินมามอบให้ทางน้องสมโอให้พี่น้องเอ้ย แต่ว่าโยกคนมาได้ซื้อหมกทั่วกับหมกแตงก็ตกใจว่ากล้าพากันเอา จริงๆก็เป็นเงินของทางไอ้ ดิจิเตอร์เนาะอยู่ทางต่างประเทศเพิ่นแหละเพิ่นพี่น้องเอ้ยเพิ่นได้มีน้ำจิตน้ำใจฝากมาด้วยว่า ให้สบุญเป็นสะพานบุญให้ได้มามอบให้ทางเด็กๆเพิ่นพี่น้องเอ้ยได้ไปเสียค่าเทอมเนาะโดยเสียค่าเทอมแล้วก็ไปซื้อปื้มห่อ กระดาษเพิ่นนั่นแหละซื้ออันกระดาษห่อมันซื้อปื้มห่อเนาะซื้อกระดาษห่อสบุญก็เว้าบ่ถึก อ่ะสำหรับคลิปนี้ทางสบุญก็ขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี บัสสุทุกคนเด้อขอบคุญขอบคุณ เปิดกำลังไอ้ทุกกำลังแรงใจที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้สบุญเนาะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วสบายดีสบายดี